สอง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้กับพบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ บ่าวสัญญาสวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง อยู่คงนาครับมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนี่ครับพี่น้องเลย นี่ครับ เมนู ยามเกี่ยวข้าวครับพี่น้องเลย นี่ครับ ต้มปลาครับพี่น้อง ต้มปลาใส่ปลากอกครับพี่น้องเลยนี่ครับ เมนูหน้าหนาวครับพี่น้องเมนูหน้าแรงครับ ต้มปลาใส่ปลากอกครับ นะครับ เป็นปลาบูเลยครับพี่น้องครับใส่ปลากอกบ้านเฮานะครับ แซ่บครับมื้อนี้ มาเด้อครับมาแซ่บมาสัญญาครับพี่น้องเลยปลาบูครับมื้อนี้ คนนี้คือคือเก่าครับพี่น้องมาครับ ลองก่อนครับชิมน้ำก่อนพี่น้อง คัดอย่างเดียวครับพี่น้องเลยคัดเจียวพริกป่นครับเราอย่าลืมครับ ลืมปรุงมาครับครับนี่ปลาบูครับ ต้มไปเปื่อยครับพี่น้อง หนึ่งวันนะครับปลาบัว อ่า ครับ ปลาบูไส้กำลังต้มครับพี่น้องเลย <laughs> ต้มปลาบูมาเลยครับ ใส่บะกอกครับ โอ้ย มาเลยครับแซ่บบยาครับพี่น้องเลย ส้มบะกอกครับ เนื้อปลาครับ หวานครับ ปลาบู ซิดเบ็ดมาครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวสัญญาไปซิดเบ็ดมาครับ หนูหน้าหนาวครับพี่น้อง หน้าแรงก็กินหนูกินปลานะครับพี่น้องเฮ้ย ทานบ้านเฮา เนื้อปลาครับ ข้าวครับ ปลาบูไส้กำลังต้มครับ สัญญา ไปทิดเบ็ดมาครับเงียนั่นนะครับพี่น้อง เงียหมดส้มครับ ไข่หมดส้มทิดเอาครับพี่น้องเลย ครับ ปลาครับ อ๋อ แซ่บครับ หวานหวานก็ครับพี่น้อง สัญญาต้มโดนไปหน่อย จักหน่อยครับเนี่ยปรับเปื่อยอยู่นะครับครับ คัดอย่างเดียวครับพี่น้อง คัดเจ้า <laughs> เจ้าผมจักหน่อยนี่โอ้ยคักครับ เข้ากันเป็นยังครับ ปลาว่านครับปลาสด ปลาบูซิดเบ็ดครับพี่น้อง ง่ายครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ต้มปลาบูครับมันนะ แซ่บครับ ไส้มันครับ ไส้มันดิ ครับ เป็นนึ่งหรือเผาเกลือก็ดีนะครับ ปลาบูนะครับแซ่บครับ นึ่งซีอิ๊วนะครับ ใบบ่ได้ครับกินปลาครับพี่น้องเลย <laughs> ฟ้าวไปได้ จัดกลางครับ จัดกลางดีๆครับ ก็ครับ ครับ กอกเลยครับนี่นะครับ มาเลยครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง เขาแรงครับมันนะ เขาอยู่หงนาครับ ต้มปลาครับเมนูยำแรงครับพี่น้องเฮ้ย บรรยากาศข้างล่างกันหนาเข้าเลยครับพี่น้อง เขาเกี่ยวแล้วนะครับ หวานครับเนื้อปลาครับ ปลาบูเนื้อหวานครับ เนื้อข้าวครับ หวานกระโซด เป็นนึ่งกระเซฟครับปลาบูนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลยนะครับ นึ่งซีอิ๊วครับ แซ่บครับ หวานครับเนื้อครับ แก้ม แก้มนะแก้ม เว้ยครับ จะได้บาสัญญาต้มโดนไปหน่อยครับไว้ไล่ฮด ครับ กอครับพี่น้อง อย่า ใส่มันครับ หน้านี้คำใบครับพี่น้องเลยห้าโมงก็ตะเวนเริ่มตกดินแล้วครับ หน้าหนาวครับ ข้าวหันบาหนำหนาว คำใบ นั่นครับพี่น้อง คำใบนานแจ้งครับพี่น้องเลย อีห้าครึ่งก็มืดอยู่ครับ อีห้าหกโมงก็มืดอยู่ ขัดเจียวครับพี่น้องเลย มีเจียวพริกผงใส่คักคักกว่านี้ครับ เนื้อหวานเลยเฮ้ครับ ปลาครับหวานครับ อ่า มังหัว คักเนาะ บ่าวสัญญาก็อิ่มแล้วครับ เบิดครับ ต้มปลา ห้าตัวครับพี่น้องเลยปลาบูห้าตัวครับเบิดครับ คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง นี่บ่าวสัญญากับเมนูบ้านเฮานี่ครับฝากพี่ตอนน้องครับกับเมนู ต้มส้ม ปลาบูเฮานี่ครับปลาบูบ้านนะครับปลาบูทึกเบ็ดเด้อพี่น้องเลยบ่าวสัญญาซิดเบ็ดมาครับหวานนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้มาต้มครับ มักอะไรถึกใจก็แชร์ครับพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวสัญญาด้วยครับเพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องเลย ไปชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงแล้วร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ